โอ้ยสร้างเพิ่นเอาเหล็กมาลงมื้อนี้จักสิได้มาเฮ็ดจักบ่มื้อนี้สงสัยบ่ได้มาเฮ็ดดอกมั้งมันค่ำแล้วสิมื้ออื่นมันตัวฝนก็ตกสาดมันสิขึ้นสนิมบ่น้อนี่เนาะ สิใส่สิมื้ออื่นนั่นน่ะสิได้มาเฮ็ดนี่เบิ่งๆ มื้อนี้บ่มาดอกค่ำแล้ว
เอ้า เขาเอาเหล็กมาส่งแล้วบ่พี่
แม่นเอามาส่งวังหนึงอะล่ะ
โอ้ แต่พ่อได้ยินเสียงแต่บ่ลงโป่งเปงบ่ลงโป่งเปงอิหยังน้อว่าซั่นดอกเขาเอาเหล็กมาส่ง
จ้า แต่ว่าเอามาส่งมื้อนี้แล้วว่าเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดเลยก็บ่ได้มาเฮ็ดดอกมันค่ำเลยเนาะ
โอ้ยมันมืดแล้วบ่ได้มาเฮ็ดดอก
แม่น สิมื้ออื่นพุ่นละ
บาดนี้พี่สิให้เขาต่อหม้องใดเกาะ
นี่ต่อหม้องนี้แต่เพิ่นมาเบิ่งหน้างานไว้แล้วก่อนสิเอาเหล็กมาลงน่ะ
ความ ความคิดของพี่ อืม
อันเพิ่นมาเบิ่งหน้างานแล้วว่าพี่บอกว่าให้เฮ็ดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เชื่อมใส่กัน เวลาฝนตกมามันจังบ่สาดอันเปียกหม้องเฮาเฮ็ดกับข้าวอะนะ
โอ้สิต่อนี้ต่อออกไปนี่แบบเป็นแบบนั้นให้มันเถิบลงนี่เวลาฝนตกมันก็จะไหลลงไปพู้นโอ้
จ้า จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า ก็เลย
บาดนี้หม้องนี้นั่นก็สำหรับวางเตา
เออว่างบัดที่เฮาไปเบิ่งไว้อะนะล่ะ
แก๊สเนาะ จ้าๆสองหัวนั่น
อืม เออสองหัวนั่นน่ะที่มันมีอันตู้ปิดเปิดเก็บของนำอะนะ
อืม จ้าๆเก็บของทางใต้ทางเทิงก็เป็นเตาแก๊สสองหัว
นั่นแหละ แม่นๆๆ
เอออันทางนี้เราก็เป็นเตาถ่าน
จ้าๆเพราะว่าเฮาเฮ็ดช่องเนาะล่ะเพื่
อืม จ้าแม่น
ออนาคตพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับเฮาได้มายามเฮาเนาะร้านกาแฟเฮาใกล้สิแล้วแล้วแม่นบ่
จ้าแม่น จ้า
เกิดอันพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับมาก็จะได้เฮ็ดกับข้าวสู่เพิ่นกินน่ะนะอย่างน้อยเฮาเฮ็ดข้างนอกเฮ็ดข้างในแบบไฟฟ้า
แม่น แม่นค่ะมันเฮ็ดส่วนหลายมันเฮ็ดส่วนหลายอันนั้นมันเฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันใช้เวลาโดน
มันบ่แรงเฮ็ดส่วนหลาย จ้ะ
เพราะว่าไฟฟ้าน่ะมันช้าสั่วหม้อสิเดือดแม่นบ่
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เออคือจั่งเราถ่ายหลายหลายคลิปนั่นล่ะขนาดเราเฮ็ดหม้อน้อยน้อยยังนานเดือดเนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
บาดถ้าเราใช้เตาแก๊สนี่ปุ๊บเราสิใช้หม้อเบอร์32หรืออัน3อัน15 36นี่เราก็ยังว่าได้เนาะ
แม่นๆๆบ่สร้างเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งแล้วว่าต้นกล้วย้บ่ต้องตัดออกเพราะว่ามันบ่ได้ฮอดมาฮอดนั่นนะ
แล้วบัดนี้ต้นกล้วยเราสิได้ตัดออกอยู่บ่พี่บัดนี้ โอ อ๋อตัดตั้งแต่ใบเล็มออกบ่ให้มันมาเกะกะเราซื่อๆ
แต่ใบแม่นเล็มใบออก
เออก็โหดอดแต่ว่าเนี่ยแต่ว่ามันสิบ่ถูกร้อนบ่ล่ะพี่มันสิบ่ลวกบ่
อืม จ้ะ บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกเขามาเบิ่งแล้วบ่เป็นหยัง
เตาเราว่า โอ้
แล้วบัดตรงนี้เตาเราก็สิอยู่ประมาณนี้แม่นบ่ล่ะเวลาเราก็สิกั้นอันกั้นให้เขากั้นให้อีกถ้าเบิ่งว่าเพิ่นเบิ่งก่อนว่าเตาประมาณใดเพิ่นสิกั้นให้อีกเพิ่นว่า
จ้าๆๆ อืมก็แล้วแต่ช่างโลดเนาะช่างว่า
ก็เลย อืมแม่นๆ
มันเป็นตาตัดออกก็ให้เพิ่นตัดออกก็แล้วแต่เพิ่นไปเห็นความเหมาะสม
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่ามาเฮ็ดอยู่นี่พี่ว่ามันสบาดสะเบย
จ้ะจ้ะแม่น
เราคั่วบักพริกคั่วอิหยังมันก็จั่ง
อืมมัน
บ่ได้ตลบอบอวนอยู่ในหั้นอยู่ในหั้นแม่นเราสิมีเครื่องแบบว่าระบายอากาศทางเทิงดูดขึ้นไปมันก็บ่เบิดติเห็นบ่
แม่นแม่น จ้ะจ้ะจ้ะ
เออ
จ้ะนี่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องคือน้องสาวนี่น้องสาวสุดสุดสุด
อืม
love สุดฮักนี่เพิ่นเฮ็ดอิหยังน่ะเพิ่นก็มักเฮ็ดกับข้าวสู่กินเนาะบัดนี้อนาคตเราก็เพื่อแฟนคลับพ่อแม่พี่น้องมายามมาละ
แม่นค่ะ ถ้าเพิ่นอยากมาโอ๊ยมาเยี่ยมบ้านแม่นีกันนะถ้าเพิ่นมาก็พอได้เฮ็ดถ้าเพิ่นมาหลายคนเนาะเราก็พอได้เฮ็ดกับข้าวสู่เพิ่นกิน
จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะก็เลยเราก็เลยคิดว่ามาเฮ็ดตรงนี้มันสะดวกเนาะ
เออนั่นล่ะ จ้าแม่น
อืมนั่นแหละ
ทางในทางอีกทางในเรามันก็แคบ
จ้ะจ้ะ
เออเข้าไปแบบ2-3คนก็อันนั้นกันซื่อๆคันซั้นพี่สิได้เฮ็ดชั้นวางถ้วยใหม่บ่เพราะว่ามันกีดเนาะ
จ้ะจ้ะแม่นแม่น
มันกีดนี่ล่ะพี่ว่านี่ล่ะเหมาะแล้วมาเฮ็ดหม้องนี้น่ะเหมาะแล้วเพราะว่าหม้องล้างเราก็มีอีกหม้องหนึ่งทางนอกนั่นเนาะ
นี่ล่ะจ้ะ อืม อื มๆ แม่นแม่นแม่นหม้องนี้ก็จะให้ช่างเขาปิดให้เด้อล่ะนี่
จ้าแม่นมันก็จั่งบ่ได้ขนออกขนเข้าว่าเวลาถ้วยชามเรา
เออ แม่นเราสิปิดเก็บกระทะเก็บอิหยังข้างในนี่เลยอะนะ
อืม จ้า
จะให้เขาปิดให้ จ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะอันแม่นี่ก็วางแผนกับน้องสาวไว้ว่าเพื่ออนาคตนะจ้ะเฮาก็วางแผนไว้ก่อนเฮ็ดไว้ก่อนนั่นแหละ
จ้ะ แม่น
เกิดต่อไปเกิดว่ามีพ่อแม่พี่น้องไผไปไผมาเฮาก็ได้มาเฮ็ดครัวตรงนี้เฮ็ดสู่กินตรงนี้บ่ต้องเข้าในครัวข้างในเนาะมันคับมันแคบเนาะล่ะ
แม่นค่ะร้านกาแฟเราก็ย่างอ้อมไปพู้นเนาะมานี่ก็เป็นครัว
แม่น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 
เฮ็ดแล้วก็ต่อเอาไปเสิร์ฟพู้นเลยนะเนาะ
จ้ะ จ้า จ้าพ่อแม่พี่น้องอันถ้าติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้าว่าครัวหม่องนี้มันสิออกมาแนวใดคลิปนี้แม่นี่ก็ขอปิดไว้เพียงเท่านี้จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้กันเด้อจ้าแม่นี่ก็ฝากช่องแน่ช่องซื้อช่องใหม่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องช่องบ้านเสาวนีย์198กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
<chuckles>
Subscribe ให้แม่นี่แน่เด้อจ้าบ๊ายบาย